จังหวัดตรังเฝ้าระวังและติดตามสถานการณ์อุทกภัยอย่างใกล้ชิด โดยเฉพาะพื้นที่เสี่ยงในเขตชุมชน พื้นที่สำคัญทางเศรษฐกิจ และเส้นทางคมนาคมที่มักเกิดอุทกภัยเป็นประจำ
นายขจรศักดิ์เจริญโสภาผู้ว่าราชการจังหวัดตรังเปิดเผยว่าตามที่กรมอุตุนิยมวิทยาและสถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำคาดการพื้นที่เสี่ยงเฝ้าระวังสถานการณ์น้ำพื้นที่เสี่ยงน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากและพื้นที่ชุมชนเมืองที่เคยเกิดน้ำนองไม่สามารถระบายได้ทันในช่วงวันที่ 27 พฤษภาคมถึง 1 มิถุนายน 2566 ซึ่งรวมถึงจังหวัดตรังด้วยนั้นขณะนี้จังหวัดตรังมีฝนเพิ่มมากขึ้นและมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งจึงได้เฝ้าระวังและติดตามสถานการณ์อุทกภัยอย่างใกล้ชิดโดยเฉพาะพื้นที่เสี่ยงในเขตชุมชนพื้นที่สำคัญทางเศรษฐกิจและเส้นทางคมนาคมที่มักเกิดอุทกภัยเป็นประจำโดยขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต่างๆได้เร่งขุดลอกท่อระบายน้ำทำความสะอาดร่องน้ำกำจัดวัชพืชขยะสิ่งกีดขวางทางน้ำตามแม่น้ำลำคลองและแหล่งน้ำต่างๆเพื่อใช้รองรับน้ำฝนและน้ำจากท่อระบายน้ำได้อย่างเต็มประสิทธิภาพยศพร อัคไกรศรี สวท.ตรังรายงาน